ยาย ยาย อาบน้ำเสร็จแล้วอะ สดชื่นดีไหมเล่า
สดชื่นดี
สดชื่นดีใช่ไหม
เออ
<laughs> เนี่ย สดชื่นดีแล้ว ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงได้ไหมเล่า
มึงอยากฟังมึงก็บอกมา กูจะร้องให้ฟัง
ร้องได้แน่นะ
ได้
อ่ะ ร้อง
เพลงอะไร
หิมเลเล เพลงชาติเหรอ ยังไม่ 6 โมง เอาหิมเลเลดีกว่า
หิมเลเล เอาหิมเล
ต้องรำด้วย ร้องแล้วต้องรำด้วย
จะรำก็รำ อย่ามาทำ
ลวนเล เอ้า
หิมเลเล
หิมเลเล
ฉันยัง
ไม่รำกับพี่งามเงาะ ฉันกลัวติดเกาะทะเล เอ้า หิมเลเล หิมเลเล
จะรำก็รำ
อย่ามาทำลวนเล เอ้า หิมเลเล หิมเลเล
จะไปก็ไป
กระโดดขึ้นท้ายเรือเม เอ้า หิมเล
หิมเลเล
อ้าว
เดือน 10 วัน
อะไร
10
อะไรนะ
เดือน
วันเพ็ญเดือน 13
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง
เอ้า สนุกกันจริงวันลอยกระทง เอ้า ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมาเล่นรำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ อ้าว เพลงชาติ เพลงชาติ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
อ้าว ยืนตรงกันเร็ว
เป็นประชารัฐ ป่าไทยก็ไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัครคี ไทยนี่รักสงบ แต่ทั้งรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดวิชาติปี เถลิงประเทศไทยทวีวิชัยชัยโย
ชัยโย เหนื่อยไหม หอบเลยเหรอ เหนื่อยไหม <laughs> นี่พักเหนื่อยก่อน <laughs> หอบ กินน้ำไหม จะเอาน้ำให้กิน
เออ
เอาน้ำไหม
ไม่กิน
นะ ไม่กิน
เราทำไมก็
<laughs> จะให้รางวัล จะให้กินน้ำมา <laughs> เอาไว้แล้ว กินน้ำก่อน
หายเหนื่อยก่อน
หายเหนื่อยก่อน อ้าว รางวัลเนี่ย
Thank you.
Thank you เหรอ
Thank you.
<laughs> Thank you แปลว่าอะไรยาย
ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว แล้วพูดได้ไงอ่ะ
Thank you คือขอบคุณ
คือขอบคุณ เออ ขอบคุณ เอากินให้หมด เออ คือขอบคุณ อ้าว อ้าว กินเลย